สวัสดีครับพี่น้อง FC ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งอีกคลิปหนึ่ง เป็นคอมตู้เย็นเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่งกันเลยครับ จัดการคอมตู้เย็น จืด ตึง ชั่งกิโลเบิ่ง มีการชั่งกิโลเบิ่งพร้อมพี่น้อง นี่ คอมตู้เย็น 7 กิโลพี่น้อง คือจั่งซี้พี่น้อง หลักการมัน เฮาสิตัด นี่ตัด ต้องเปิดฮูนี่เด้อพี่น้องเด้อ ตัดโดยแก๊ส ตัดโดยไฟ เปิดฮูนี่ นี่ต้องพยายามเปิดฮู ต้องเบิด นี่ยังอีกอยู่นี่ ต้องเปิดฮู การตัดนี่คือ ตัดนี่ก็บ่ได้พี่น้อง ตัดบนนี่ก็บ่ได้ ตัดล่างก็บ่ได้ นี่ต้องตัดใต้ฮอยรอยต่อนี่อย่างเดียวพี่น้อง เนี่ย ตัดนี่อย่างเดียว เอามาเบิ่งกันเลยครับ จุดไฟบ่ะ คลิปบ่มีการตัดต่อเด้อพี่น้อง โดยตาหนวดมือเหล็ก จัดการโดยตาหนวดมือเหล็กพี่น้อง พระเอก MV ครับ มีพระเอก MV พร้อมมาเนี่ย ครับ ก็สิเสียวๆ แหน่จักหน่อย บ่ระเบิดพี่น้อง ถ้าเปิดฮูไว้ เทน้ำมันออกให้เบิดเด้อครับเด้อ เปิดฮูไว้ เทน้ำมันออกให้เบิด คือวิธีการตัดด้วยแก๊สเนาะพี่น้องเนาะ ตัดกับลูกหมูก็มีครับ บางคนเพิ่นก็ตัดกับลูกหมู มีหลายวิธีการตัด
เอาไป
เอาถ่ายเอาเด็กน้อยนำกัน เด็กน้อยขี้ดื้อ <laughs> น้องเปรมเนาะหมอเนาะ
เข้ามา ไฟกระเด็นใส่
เออ ไฟสิกระเด็นใส่เด้อ ควันแฮง ควันปุ๊บเลย ตักน้ำมาไป ตักน้ำมาไป ไฟลุกขนาด ลาตักน้ำมาไว้ ตักน้ำมาไฟลุกเลย เร็วเร็ว เดี๋ยวตีละตักน้ำมาเร็วไฟลุกเร็วเร็ว โอ้ ตัดบ่ได้เด้อครับถ้าอยู่ในเมืองนี่ อันนี้ ในที่พื้นๆแห้งตัดบ่ได้ ของผมนี่อยู่ใน ที่ โล่งๆ
ตำรวจตู้ได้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 
ครับอยู่ในที่โล่งๆตัดได้ครับ มาเบิ่งว่าสิใช้เวลาเท่าไหร่พี่น้อง ทั้งเบิด เฮ็ดจนเอาทอง ออกแล้วพุ่นเด้อพี่น้อง ไปตักน้ำให้เพิ่นแหน่ คลิปบ่มีการตัดต่อเลยพี่น้องเด้อ จัดการให้แล้วทีเดียวไปเลย ตักน้ำให้อีกลูก เนี่ยเอาอีกอีก หดน้ำเลย เอาอีกเอาน้ำให้อีก หด ไม่ตรงนี้ลูกนี่ เอาตำรวจจัดการเลยว่างก่อนว่างหันนะ เอา ขี้มันหนีบเลย เออหนีบเอาทองแดงออกเลย ให้พี่น้องเบิ่งกัน
แค่ไหนดิ
หด เอาหดตรงนี้ลูกเอาตรงนี้ หดตรงนี้
วน
แม่เจ้า
นี่เหล็ก อันนี้แดง อันนี้เหลือง
รอด
เป็นกวาดคือมัน
กันไกล
โอ้ยน่าจะ
เรียบร้อยครับปล่อยมันเย็นแป๊บนึง นาที2 นาที ใส่เลย
เย้
หมุนน็อตออกครับน็อตเป็นน็อตเบอร์8น็อตเบอร์8เนาะพี่น้องเนาะ มีอยู่4ตัวครับ มันเปื้อน ว่างดินที่มันยังบ่กิ่ง เนี่ย สังหารโดยตะหนวดมือเหล็กครับพี่น้อง ตะหนวดมือเหล็กเพก MV ฮะ เอาออกจาก แกนมัน ไม่ตั้งแต่ตัด
ตัดหมดเลยนะ
กรรไกรตัดนี้เลยดึงออกเลย ตัดทีละหน่อยครับไม่ต้องตัดหลายมัน สิบ่ขาด ไกล ไว้ตัดทีละหน่อยละหน่อย แบ่งตัดทีละหน่อย ตัดได้หลายวิธีครับ แล้วแต่ เอาแบบชัดเจนเลยเนาะพี่น้องแบบ บ่มีการตัดต่อเด้อพี่น้องคลิปนี้เด้อ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันยาวๆ
พ่อ ไอ้พ่อครับส่งมาให้เบมด้วยนะ
ครับ
ไอ้พ่อส่งมาให้เบมเยอะๆเลยนะส่งมาให้แม่ด้วย
<laughs> ตะหนวดมือเหล็ก แบ่งตัดทีละน้อยละน้อยครับ ทองแดงมันก็แข็งคือกัน หลายเส้นร่วมกันมันก็แข็งครับ อุ้ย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  เล็กหน่อยก็ดื้อ เบิ่งถ่ายเอาเล็กหน่อยนำเบิ่ง เออเนี่ยครับ น่าจะกะสิคือกันจักหน่อย เอา
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
อย่ายุ่งอย่ายุ่งไอ้หนวดทำอยู่ลูก ดูสิ
พ่อตรงมาให้ไอ้พ่อครับตรงมา ไอ้พ่อตรงมาให้เบบี้เลย
ครับ เนี่ย แล้ว งัดเลยบาดงัดดึงขวดออกเลย ดึงออก ขวด ใส่มือเล็กครับ บ่ได้ เอาแนวสูตรมา
พวก
เออ
วันนี้กดไปก่อน
เดี๋ยวแนวสูตรมากันบ่ กันดึงบ่ออก ให้ปล่อยเถอะปล่อยไว้นะ
ก่อนลูกกดก่อน
เออเอาแนวสูตรเสียเวลา แนวสูตร เล็กงามๆครับตอกปอกๆ2 บาทออกเลย คลิปมันก็สิยาวแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อติดตามครับเพราะว่าบ่ได้ตัดต่อครับ บ่ตัดต่อให้พี่น้องได้เบิ่งเต็ม เลยว่าสิใช้เวลาเท่าใดนำนะครับเนาะ วางลงดินใช่บ่ วางลงดิน มาพี่น้องเหล็กสูตรเหล็กงามครับ ผลิตตัวเอง สดๆใหม่ๆสดๆร้อนๆนี่เขาเอิ้นว่าสดๆร้อนๆของแท้ ใช้เวลาแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง แต่ว่าพระเอก MV เราก็เฮ็ดบ่ถูกหลักการปานใดเป็นสั้นๆบัดหนึ่ง ก็เลยช้าไปแหน่จักหน่อยครับพี่น้องเอาอดทนเบิ่ง ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นเรียนบ่ทันจบปานใดครับ เรียนมา10 ปีแล้วแต่ว่าบ่ทันจบจักเทื่อ เออสูตรตัวมันยังตัวนั่นก่อนตัวน้อยก่อน เออ เพิ่นเป็นสั้นๆซ้อๆ บ่ได้บอกให้ฟ้าวเด้พี่น้องเพิ่นแต่ว่าเพิ่นฟ้าวเองเพิ่นแต่ว่าฟ้าวก็เลยบ่อันนี้ คันฟ้าวเกินไปมันก็ บ่ได้หยัง สิออกบ่บุนี่ เพราะว่าบ่ยืดทางหลังมันให้มันตรง เอาใจช่วย ที่จริงมันง่ายพี่น้อง ถูกหลักการมัน ง่ายกว่านี้อีกเท่าหนึ่งพู้นครับ นี่เป็น จั่งใดล่ะบ่ถูก ลักษณะจั่งใดจั่งหนึ่งมั้ง ถูกหลักการเพิ่นเพราะว่าเพิ่นฟ้าวโพด เพิ่นรู้ว่า อัดคลิปไว้ให้พี่น้องเบิ่งนำเพิ่นก็เลยฟ้าวเป็น โอ้พับแบบบ่ออก รู้ว่าคนเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็เป็น ที่จริงเพิ่นเฮ็ดมา เป็น10 ปีแล้วครับ มื้อนี้ว่าอัดคลิปเพิ่นนี่ แบบตื่นเต้นเลยนะ นั่นนั่นจักหน่อยก็ ตีมือเจ้าของบาด เพิ่นรู้ว่ามีคนเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็สิออกอาการแบบนี้แหละ บ่เขยื้อนเลย
ติดอะไร
บ่ติดหยัง ติด สั่นนี่ล่ะ เอาครีมมาไป ครีมขาแดงอยู่หั่น พี่น้องท่าเบิ่งอยู่นี่ คีบทีละนิดหนึ่งบิดออกเลย อย่าเน้นพับทางนั้นมันรัดไว้ติทาง โอ้ยจักสิได้บ่น้อพี่น้องมื้อนี้ ปกติบ่เป็นจั่งซี้เดะครับ นี่ว่าถ่ายคลิปเพิ่น รู้ในตัวเพิ่นว่าเพิ่นสิได้ออก อากาศเพิ่นโอ้ย เปลี่ยนแปลงไปเป็นคนละคนเลยเพิ่น acting นะพี่น้องบัดนี้มันก็กลายเป็นเรื่องยากเลย อายุงานเพิ่นเป็น10 ปีแล้ว เพลง MV เฮาโอ้ย เอา สั่งกิโลให้พี่น้องเบิ่งทองแดงมัน พี่น้องคำนวณเอาเองว่า ที่แรกมัน7 โลเนาะพี่น้องเนาะ เอา ใส่เบิ่งกิโลกันพี่น้อง เอา เด็กน้อย ขึ้นก่อนพี่น้อง เอา ขายเลย เกือบกิโลพี่น้องโล6 กรัม อยู่ประมาณ6 กรัมครับ5-6 กรัมได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาตี กลมๆว่าครึ่งโลพี่น้อง5 กรัม นี่แหละประมาณนี้พี่น้องสดๆร้อนๆ ทองแดงครับ ทั้งเบิด7 โล ทองแดงได้ ครึ่งโลเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็ประมาณ ส่ำนี้เนาะคลิปนี้พี่น้องเอาถือไปเบิ่ง ไปมือเล็กถือทั้งเรื่องรวมถึง เอาคลิปนี้ก็สิฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเช้าๆสำหรับคลิป คอมพิวเตอร์คอมตู้เย็นเนาะพี่น้องเนาะคอมตู้เย็นบ้านเฮานี่ล่ะ อำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อจังสิบ่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีครับ โอ้เด็กน้อยอยากออกเด็กน้อยอยากออกคลิป นานนาน
หนี